สวัสดีครับหลวง Channel นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับวันนี้มาให้อาหารคุณสุนัขกันนะครับเมตตาธรรมนะฮะให้อาหารเม็ดน้องๆโดยคุณอรพินทาแกงให้มานะครับ1กระสอบ2กระสอบใหญ่เลยนะครับให้ทีละนิดนะอุทิศส่วนกุศลมาให้ยายขาวและติ๊กนะครับยายขาวและติ๊กขอให้ไปสู่สุคติที่ดีนะครับนี่เราให้อาหารละโอ้โห ให้เป็นถ้วยนะอันนี้ไม่มีถ้วยเดี๋ยวหาถ้วยมาใส่ให้เรียบร้อยนะ พื้นก็ยังสะอาดอยู่ไม่เป็นไร เนี่ยในส่วนหนึ่งนะครับโอ้อันนี้ เจ้าแดงนะฮะเจ้าแดงนะครับมีลูกตั้ง4-5 คอกเมื่อกี้ลูกมันหมดเลยนะเนี่ยเอาให้มันแอบมันไม่กล้ามากินเห็นไหมโอ้แดงแดงแดงมากินเร็วเร็ว แดง นี่ช็อกโกแลตนี่ไอ้ขาวไอ้ขาวนะครับไอ้ขาวตัวเมียนะอ่อนดีเหมือนกัน นี่โอ้นี่ดู โอ้โห กิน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 กับเพื่อนไม่เป็นไรนะใต้ต้นมะยมนี่แหละโอ้โอ้ขาวกิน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  นี่อร่อยอร่อยนะครับแค่กินอาหารเม็ดรสตับนะโอ้นี่โคก นี่ช็อก
โค
โควิดโควิดโควิดิโควิดโอ้ยหน้ายาว
ว ด
ตัวสูงลูกผู้ชาย นี่ว่าตัวผู้นะครับโอ้แมนกำยำนะไอ้โคกสีน้ำตาลนะโอ
โอ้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  โควิด้
เนี่ยดูดิแข็งแรงนะลิ้นดำด้วยลิ้นดำลิ้นดำ
โควิด
หมาดุนะ โอ้โหเล่นดีจังเลยนะโคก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 กินอาหารเม็ดรสตับก่อนนะอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อยไปด้วยกันโอ้โหกินนะ โอ้โหมาไม่ต้องรีรอนะกินอาหารเม็ดไว้ก่อนเดี๋ยวโครงไก่เลยกินทีหลัง นี่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นี่ช็อกโกแลตโอ้โหอ่อนจังเลยนะอ่อนจังอ่อนจังเลยกระโดดใส่เลยนะ กระโดดใส่เลย รู้ว่ารักนะ ตัวเมียแล้วเนี่ยอ่อนจังเลย
ช็อกโกแลต
เนี่ยโคกตัวผู้นะโคกตัวผู้โอ้เล่นกันด้วยดีแล้วแน่ เป็นเพื่อนกัน4 5 6ตัวนี่แหละแน่แน่แน่ลูกเลยลูกเจ้าแดงทั้งนั้นแน่เห็นไหม โอ้มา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 กินมากินมากินอร่อยอร่อยอร่อย โอ้ ช็อกโกแลตเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยอ่อนนะนี่โควิดไอ้โควิดเนี่ยโควิดเนี่ยตั้งชื่อให้หมดละนะ จะชื่ออะไรเราพอตั้งชื่อสวัสดีครับหลวง Channel นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ